เราอะคงคุณภาพมาตั้งแต่สมัยอากงเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเรื่องวัตถุดิบก็ดี ตัวแบบรสชาติของน้ำซุปก็ดีที่เป็นรสชาติแบบถึงเครื่อง แล้วก็รสชาติเข้มข้นนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชลีวงอ่อนดีนะคะ เป็นเจ้าของร้านแซวค่ะ ร้านแซวนะคะ ก็จะขายพวกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา หมู ต้มยำเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของอันเนี่ยเป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะ เริ่มแรกเนี่ยอากงก็คือมาจากเมืองจีน แล้วก็มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จนมารุ่นป๊าแล้วก็รุ่นอัน แล้วก็ที่เห็นสาขาแบบทั่วๆไปอยู่เนี่ยก็จะเป็นลูกหลานอากง เพราะว่าของเราไม่ได้ขายแฟรนไชส์ค่ะ เพราะว่าอยากให้สูตรแล้วก็แบบรสชาติเนี่ยมันคงเดิมดั้งเดิมเหมือนอย่างที่อากงเคยทำไว้ค่ะ อากงเนี่ยค่ะเป็นคนคิดค้นสูตรแล้วก็ทำให้แบบถูกใจลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะจนถึงปัจจุบันแต่คืออย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเน้นหลักๆเป็นพวกเครื่องในหมูแล้วก็หมูที่อากงจะถนัดอะค่ะ แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็พยายามที่จะแบบ adapt ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย มีเทรนด์สุขภาพมากขึ้น เราก็จะมีแบบการใส่เนื้อปลาลูกชิ้นปลาอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามาค่ะ จุดเด่นของร้านเราเลยที่เป็น signature เลยก็คือหมูสับสูตรแซวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบลูกค้าคนแก่เด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานเนี่ยก็จะชอบหมูสับของเรามาก เพราะว่าสูตรของเราเนี่ยถึงเครื่องแล้วก็ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมสารกันบูด แล้วก็ทำใหม่ๆสดๆ คือวันหนึ่งเนี่ยใช้เยอะมาก แล้วก็ทำเยอะมาก มันก็เลยได้ความสดความใหม่ แล้วก็คุณภาพดีกว่าเจ้าอื่นๆค่ะ นอกจากหมูแล้วเนี่ยตัวน้ำซุปเนี่ยก็สำคัญคืออย่างเราอ่ะคงคุณภาพมาตั้งแต่สมัยอากงเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเรื่องวัตถุดิบก็ดี ตัวแบบรสชาติของน้ำซุปก็ดีที่เป็นรสชาติแบบจีนต้นตำรับแบบเชงเชงไม่ได้แบบสารปรุงแต่งอะไรมากอะค่ะ ใช้รสแบบแท้ๆของกระดูกหมูผสานกับแบบคั่วเครื่องรากผักชีอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก๋วยเตี๋ยวหัวใจอยู่ที่น้ำซุปค่ะ ถ้าน้ำซุปมันไม่เข้มข้นไม่กลมกล่อมบอกได้เลยว่าอยู่ยาก ลูกค้าทุกวันนี้ที่มากินที่ร้านเราบ่อยๆ ก็เพราะน้ำซุปเนี่ยแหละ เคล็ดลับความอร่อยของน้ำซุปเราอยู่ที่การเคี่ยวนานและปรับสูตรอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้มันกลมกล่อมต้องใช้น้ำตาลกรวดของ Mitr Phol เพราะน้ำตาลกรวดจะค่อยๆละลาย ช่วยให้รสชาติน้ำซุปกลมกล่อมกว่าน้ำตาลทรายทั่วไปนะคะ เรียกว่าเป็นเคล็ดลับของทางร้านเลย เพราะน้ำตาลกรวดหวานละมุนที่สุดแล้ว ส่วนมากที่ลูกค้าจะชมแล้วก็ชอบก็จะเป็นแบบเส้นปลาต้มยำ ซุปหมูสับ หรือว่าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบอกว่าน้ำซุปของร้านเราแบบถึงเครื่อง แล้วก็รสชาติเข้มข้นนะคะ ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากให้มาลองชิมที่ร้านดูนะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาใหม่ที่วัชรพลก็ดี พระโขนง ทองหล่อ หรือว่าใกล้ที่ไหนเห็นโลโก้แบบนี้ เข้าไปรับประทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะคะที่อยู่บ้าน หรือว่าไม่มีโอกาสได้ออกมาข้างนอกเนาะ ก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน ได้ค่ะ